หน่วยลอยกระทง สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อ คุณครูภัทรวดีหัสดล หรือเด็กๆจะเรียกว่าครูอุ๋ยก็ได้นะคะ ครูอุ๋ยสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดไซใหญ่ นนททิวากรราชบำรุง อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีค่ะ และในวันนี้ครูอุ๋ยก็มีความรู้และกิจกรรมสนุกๆในหน่วยเรื่องลอยกระทง มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนั้น ครูอุ๋ยก็มีสาระที่เด็กๆควรรู้มาให้เด็กๆได้ดูกันก่อนค่ะ ว่าในหน่วยลอยกระทงนั้น เด็กๆจะได้เรียนและทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมแรกที่ครูอุ๋ยจะพาเด็กๆทำในวันนี้ก็คือ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ ครูอุ๋ยจะพาเด็กๆ มารำวงวันลอยกระทงค่ะท่ารำที่ครูอุ๋ยใช้มีเพียง2ท่าง่ายๆเท่านั้นค่ะท่ารำจะเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆท่ารำท่าแรกนะคะ ให้เด็กๆยกแขนขวาขึ้นมาหงายมือขวาแบบผาลาสั้น มือข้างซ้ายจีบคว่ำค่ะ แล้วก็ทำสลับข้างกันไปมาแบบนี้นะคะท่ารำที่2เรียกว่าท่ารำสอดสร้อยมาลาแปลง ให้เด็กๆยกแขนขวาขึ้นมา ปลายนิ้วมืออยู่ระดับคิ้ว มือซ้ายจีบหงายทำสลับข้างไปมา ถ้าเด็กๆทำท่ารำได้แล้ว เรามารำวงกันเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
เด็กๆรำวงกันสนุกใช่ไหมคะ ในการรำวงเด็กๆก็ต้องใช้มือในการร่ายรำและมือแต่ละข้างของเด็กๆนั้นมีจำนวนทั้งหมดกี่นิ้วคะ ถูกต้องค่ะ ในมือแต่ละข้างของเด็กๆมีจำนวนทั้งหมด 5 นิ้ว เรามานับนิ้วมือกันนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 มีนิ้วอะไรบ้างคะ มีนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง และก็นิ้วก้อยค่ะ และในหน่วยลอยกระทงในวันนี้ เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับประวัติความเป็นมา และความสำคัญของประเพณีลอยกระทงค่ะ เราไปเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ ประวัติความเป็นมาของประเพณีวันลอยกระทง วันลอยกระทงจะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ของทุกปี เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง และน้ำในแม่น้ำขึ้นเต็มตลิ่ง มีความเชื่อว่ามีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ซึ่งแต่เดิมจะเรียกว่าพิธีจองปะเรียน หรือการลอยพระประทีป ซึ่งผู้ริเริ่มประดิษฐ์กระทงนั้นก็คือ นางนพมาศ ความสำคัญของวันลอยกระทง เพื่อบูชาและขอขมาพระแม่คงคา ที่เราได้ทิ้งสิ่งสกปรกลงสู่แม่น้ำจนทำให้น้ำเน่าเสีย เป็นการบูชาพระอุปคุตและสักการะรอยพระพุทธบาทที่อยู่ใต้น้ำและยังมีความเชื่ออีกว่า เป็นการสะเดาะเคราะห์ลอยทุกข์ ความโศกเศร้าไปกับกระทง คำศัพท์ภาษาอังกฤษหน่วยลอยกระทง Moon ดวงจันทร์ ลอยกระทง Festival ประเพณีวันลอยกระทง และในวันนี้กิจกรรมของครูอุ๋ยมีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย กิจกรรมหลังการเรียนรู้ให้เด็กๆวาดภาพกระทงที่เด็กๆชอบ หรือที่เด็กๆเคยเห็น พร้อมกับระบายสีให้สวยงาม และเล่าเรื่องราวจากภาพที่วาด ส่งเป็นคลิปวิดีโอมาให้คุณครูประจำชั้นนะคะ